คุณนายแม่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไหนประเทศไหน
ประเทศฝรั่งเศส
เมืองชื่อว่า
Marseille
บิรุซังอ่านว่า Marseille
Marseille แล้วก็
ไม่รู้นะทีมฟุตบอลเมืองนี้ก็ดังเหมือนกันนะ
นี่อ่ะ
เราก็ลงเรือมาแล้วใช่ป่ะแล้วก็มาที่เมือง Marseille เลยวันนี้อยู่ประเทศฝรั่งเศส
นี่
เดี๋ยวเราจะเที่ยวได้ประมาณสัก4-5 ชั่วโมงแล้วก็มาหลั่นล้ากันในเมืองอ่ะเราเจอเป้าหมายแล้วเราไปขึ้นรถไฟ
นี่สวยเชียว
อย่างนั้นกัน
สวยมาก
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปนี้กันนี่เดี๋ยวให้ดูภาพ เรากำลังจะขึ้นรถไฟมันก็ไม่ใช่เป็นรถรางลากๆคล้ายๆรถไฟนะ จะไปที่นี่เลยเนี่ยอันนี้คือโบสถ์นอตเทอร์ดามเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้กัน โอ้ดูเราผ่านมาตรงแบบท่าเรือยอชต์นี่เดี๋ยวเรามาขึ้นรถไฟตรงท่าเรือยอชต์ตรงนี้ สวยงามริมชายหาดมาก อุ้ยดูนี่สิเขา เอาหมาขึ้นคล่อม มอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะเจอคนลอยได้อีกแล้วนี่ นี่นะแล้วก็เดินเล่นอยู่ท่าเรือนะ
เปิดภาพ
รอเรือออก ไม่ใช่รอเรือออกสิ รอรถไฟออก ตามรายทางที่เดินไปขึ้นรถไฟนะก็จะมีแบบดอกไม้ขายอะไรเงี้ยมีดอกหน้าวัวขาย ดอกหางแมวดอกทานตะวันอะไรเงี้ย
เบญจมาศสีชมพู
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ประมาณหน้าร้อนอยู่นะยังโอเคอยู่
ดอก โอ้นี่เมืองไทยมีนี่ ได้ยินเสียงหวอ
วันอันนี้ท่าเรือนะ บรรยากาศคล้ายแคลิฟอร์เนียเลย
นี่ NC จะหลงอุ้ยอะไร
ดูเสากระโดงเรือแบบว่าเยอะมาก เห็นแล้วน่าหยิบมาจิ้มฟันมากเลยไงมาจิ้มฟัน
นี่เจอ
นี่ถ่ายให้ดูว่าเรามาถึงฝรั่งเศสจริงๆเรามีธงฝรั่งเศสตรงนี้ด้วย ดูเรือยอชต์คันนี้สิแปลกดีดูเห็นไหม
น่าจะปลูกบ้านแบบนี้
ใต้ถุนโล่งนะแล้วก็มีที่ค้ำสองด้านซ้ายขวา
เป็นเรือน เปิดได้
ไม่ได้นี่เดี๋ยวจะขึ้นรถแบบนี้เลย
เบียร์แม่บอกแล้วเขาขึ้นเลย
เขาบอกว่าเมือง Marseille เนี่ยนะเป็นเมืองที่ ใหญ่ต้นๆของฝรั่งเศสนะแล้วก็เป็นเมืองท่าก็คือมีท่าเรือติดตรงเนี้ยมีเรือสินค้าเข้าออก <coughs> มีเรือสินค้าเข้าออกวันละหลายลำเลยแหละ นี่เลยและแล้วเราก็เดินมาถึงที่ขึ้น รถราง ลากชมเมืองแล้วอันนี้เขาใช้ชื่อว่าTourist Train นะ เดี๋ยวขึ้นนี่กันคนละ8 ยูโรขึ้นไปถึงนอตเทอร์ดามเลย นี่บรรยากาศภายในท่าเรือนะ นี่เลยรถไฟออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอรถใหม่นะนี่ คนคิวยาวม้วนไปทางนู้นแล้วก็วนมาทางนี้อีกนี่ตอนนี้คุณนายแม่รออยู่ตรงนี้นี่ รออยู่นี้อยู่ นี่นะทัวร์นี้นะมันก็จะมีอยู่2เส้นนะก็คือสีแดงกับสีเขียวนะแต่ว่าวันนี้บิวซันจะเลือกนั่งเส้นที่1แหละคือสีเขียวนะมันก็จะวิ่งตามปื๊ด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 ขึ้นไป stop ตรงที่นอร์ทดามนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่ วิ่งรอบมาตรงนี้แล้วก็มาหยุดที่เดิมตรงนี้ ด้วยราคา8 ยูโร นี่เราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะ คุณนายแม่ใส่หมวกรอละฝนตก หมวกซื้อที่ไหนเนี่ย
หมู่บ้านสหกรณ์
เป็นอภินันทนาการมาจาก
น่า
ผู้ชมนั่นเอง
จาก
หันหลังสิ ไง หมวกไปเที่ยว
กันแดดกันฝนชั่วคราว
ไม่ค้างคืนใช่ไหม
กันร่มไม่ค้างคืนชั่วคราวชั่วคราวไม่ค้างคืน
การชั่วคราวไม่ค้างคืน
Notre-Dame, pasando por la Corniche, el Fort,
สงสัย กันใหญ่
2600 ans nous séparent du
หนีไปไหน
วันนี้เจ้าของนี้
ใจของ
เอาหมามาอยู่ตรงนี้น่ารักอ่ะ
ทางไปกัน ทางไปเขาสอง
Hoch über dem Meer die Hafeneinfahrt und hier Palais du Phare.
A picco sul mare all'ingresso del
Construido por deseo de Napoleón III, esta magnífica residencia que nunca habitaría fue dada en ofrenda a la ciudad en 1884 por su esposa, la emperadora Eugenie.
ฝั่งนู้นก็สวยเนี่ย เห็นเขาด้วย ไม่ใช่เห็นเรา มีชายหาดตรงนี้ด้วยอ่ะ มีคนเล่นน้ำตรงนี้ด้วย
Le château
อันนี้เห็นแบบว่าวิวทะเลสวยมาก
Issu du théâtre du célèbre roman d'Alexandre Dumas, Le Comte de Monte Cristo. L'histoire nous raconte l'épopée d'Edmond Dantès, emprisonné dans l'un de ses cachots. Puis les deux autres
Famous
นี่เห็นเรือเราด้วยเรือเราอยู่ตรงนู้น
Enchantress
นี่อันนี้เรือของเรา
Prison, which was the theater of the famous Alexander Dumas novel, The Count.
นี่
Dahinter sehen Sie die zwei anderen Inseln des Archipels. Omega und Azelot sind durch einen Damm verbunden.
In lontananza si possono scorgere le isole greche.
Der Ausbau der Küstenstraße Ende des 19. Jahrhunderts führt zu einem regelrechten Aufschwung der Stadt. Wohlhabende Händler lassen sich über das Steilküste sündhaft teure und
โอ้ยอันนี้สวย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  เวิ้งทะเลนี่สวยจริงๆมีเรือใบตรงนั้นด้วย โอ้ยสุดยอดของความสวยงาม
Von hier aus können Sie den wunderschönen Ausblick auf das Bergmassiv Marseille selbst
โอ้นี่ตรงนี้ก็สวย บ้านอยู่ตรงนี้ เชิงเขาเลยนี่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 
von Marseille. Um das Korallenriff und die Unterwasserfauna zu erhalten, wurden 1900 künstliche Korallenriffe in der Planung
สวยมากๆอย่างกันในหนังสือท่องเที่ยวเนี่ย
Marsiglia potrebbe anche entrare nel Guinness dei Costa diverse al largo della Baia di Porto.
Marseille podría estar en el libro de los récords, pero ¿saben por qué?
อันนี้ทางขึ้นเขาแล้ว
Recherché de la ville pour remplacer. Foi et défense par le
นี่โบสถ์นอตเทอร์ดามถึงแล้วข้างบนนี้เอง
1525 erbaute Franz I. Eine Festung und verwandelte diese in ein großes Städtchen.
อันนี้เราเริ่มเห็นวิวข้างล่างแล้วนะแบบสวยงามมากแต่ว่ามีรั้วกั้นเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนจะสวยกว่านี้ ตอนนี้นะบิรุซังกับคุณนายแม่นะก็ขึ้นมาถึงนี่แล้ว โบสถ์นี้ชื่อว่าโบสถ์ Notre Dame de la Garde นะมันเขียนไว้อย่างนั้นจริง Notre Dame de la Garde เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราต้องทำให้เหมือนชื่อโบสถ์สักนิดนึงนะจากโบสถ์นี้นะมองลงไปข้างหลังเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแบบว่าโอ้เห็นเมือง Marseille ทั้งเมืองเลยอะหลังคาสีแดงสีแดงอิฐนะแล้วก็ตัวตึกสีครีมนะสวยมาก โอ้โหสวยจริงๆเลยดูสิเห็นเมืองแบบว่าทั้งเมืองได้เลยเนี่ย มีไม้กางเขนอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วบนยอดไม้กางเขนก็มีนกอยู่ด้วย
เรือเราลำนู้นเหรอ
ใช่นั่นไงเห็นเรือลำที่บิรุซังนั่งมาด้วย
เล็กเลยนะ
นี่ไงเรือลำนี้เลย ดูชื่อข้างหลังนี่ลำนี้ เห็นห้องพักบิรุซังด้วยนี่ตรงนี้เลย
แต่นั่งรถมาตั้งไกล
นั่งรถน้องไกลมากใช่กว่าถึงยอดเขาเนี่ย
ขึ้นเขา สวยมาก
ขึ้นเขาก็บอกว่าชันด้วย
ไม่ เสียว
ใช่
อันรถติด
สวยจริงๆป่ะเราขึ้นบันไดไปบนโบสถ์กันดีกว่า เราไปกระแดะกันบนโบสถ์ดีกว่า
นี่
โอ้ยมองจากตรงนี้นะสวยมากเลยนะ
แม่นั่งนี่หน่อยข้างกัน
จากข้างล่างนะมองขึ้นมานะก็จะเป็นนี่เลยเป็นรูปพระแม่มารีกับพระเยซูนะตรงนี้
มดตัวใหญ่มาก
มดตัวใหญ่อะไรล่ะ นี่ไงถ่ายให้เห็นว่าป้ายชื่อเนี่ยคือโบสถ์ Notre Dame de la
นอเทอร์ดาม
กระแดะจริงๆนี่นะตอนนี้คุณนายแม่ก็กำลัง
ขาด้วยนะ
ทำตามชื่อโบสถ์นะ
Notre Dame de
Notre Dame de la อะไรนะ
Notre Dame de la
เนี่ยคุณแม่กำลังทำนั้นอยู่ นี่แล้วก็ขึ้นมาถึงตรงตัวโบสถ์แล้วนะ สถาปัตยกรรมเขาอาจจะคล้ายๆกับที่เมืองปิซ่าเลย ก็คือมันจะเป็น ขาวๆสลับกับดำๆนะคือเอาหินสองสีเนี่ยมาเรียงให้มันเป็นลวดลายอย่างนี้นี่ อันนี้เราขึ้นมาอีกข้างบนนะเนี่ยแล้วก็มองยิ่งขึ้นสูงยิ่งแบบวิวสวยอะไม่มีอะไรมาบดบังเลย มองได้แบบว่าพาโนรามามากๆอันนี้ให้ดูแบบพาโนรามาจริงๆเลยอู้สวยงามมากๆหลังคาสีแดงอิฐตัดกับสีครีมของผนังตึกนี่โอ้โห ราวกับฟลอเรนซ์ยังไงอย่างนั้นเพียงแต่ขาดดูโอโมไป
เราขึ้นรถไฟคันนี้
โอ้ตอนนั้นเห็นสนามกีฬาด้วย สนามของทีม Marseille หรือเปล่าไม่รู้
นี่มุมนี้
มองไปมุมนี้นะก็จะเห็นเป็นตัวโบสถ์นอตเทอร์ดามนี่ นี่มาอีกฝั่งหนึ่งนะเราก็จะเห็นเป็นวิวทะเลนะจะเห็นเกาะไกลๆตรงนั้นด้วยนะเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยก็คือ เวลาชาวประมงหรือว่าชาวเดินเรือนักเดินเรืออะไรเนี่ยเดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเห็น โบสถ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับว่าเป็นกำลังใจให้ว่าเราเห็นมีพระเจ้าคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย มีเล่นเรือใบตรงนู้นด้วยนี่ แล้วมีเกาะเล็กๆตรงนั้นด้วยนี่เกาะตรงนั้นเนี่ย สวยสดงดงามจริงๆเลยนี่หาคำ บรรยายไม่ได้
สวยจริง
อากาศก็แบบอุ้ยกำลังดีไม่หนาวเลยแล้วก็ไม่ร้อนมาก
เอ๊ะแต่ข้อตั้งข้อสงสัยทำไมหลังคา
นี่บนยอดโบสถ์นะก็จะมีรูปปั้นของ ไม่ทราบว่ารูปปั้นใครแต่ว่าทำจากทองคำเหลืองอลาม มองเห็นด้วยตาจริงๆนะจะบอกว่าเหลืองอลามมากกว่าที่ในจอทีวีอีกเนี่ย
ซูมมาเลย
เราเดินเข้าไปข้างในโบสถ์กัน เนี่ยดูหลังคาโบสถ์ตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะมี รูปปั้นตรงนี้ไม่ใช่รูปปั้นสิภาพวาดตรงนี้อีก หูเข้ามานี่นะ สวยงามมากเป็นทองหมดเลย นี่อันนี้หลังคานะแล้วก็จะมี เป็นเหมือนโมบายเป็นรูปเรือเนี่ยห้อยมานี่อีก นี่อันนี้ให้ดูเป็นโมบายรูปเรือนะห้อยมาสวยจริงๆเลย นี่ครั้งที่แล้วที่ไปบรัสเซลนะมีปริศนาถามว่าตกลงพระเยซูถูกตรึงกางเขนเนี่ยเท้าสองข้างเนี่ยอยู่ด้วยกันและตะปูตัวเดียวหรือว่าเท้าแต่ละอันแยกกันพอมาโบสถ์นี้ปุ๊บนะเห็นไหมเท้าจะแยกกันแล้วก็ตะปูเนี่ยเท้าละข้างแล้วก็หายไปข้างหนึ่ง แต่ส่วนที่บรัสเซลเนี่ยเท้าสองเท้าเนี่ยจะประสานกันแล้วมีตะปูตอกตัวเดียวตกลงอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องกันแน่
แล้วก็เก็บเหรียญจบ
โหตรงนี้มีกระจกสีด้วยอ่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวคุณป้าใช้
นี่คริปเต้ห้องใต้ดินเราลงไปดูห้องใต้ดินกัน มันจะมืดมืด ไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่ห้องเก็บศพใคร คือห้องนี้เขาทำอะไรอ่ะมีอยู่คนเดียวนะ นี่มีรูปปั้นพระเยซูนอนอยู่ตรงนี้ด้วย นี่อันนี้ก็ต้องเป็นมงกุฎลวดหนามที่ สวมให้กับพระเยซูตอนถูกตรึงกางเขนแน่ๆเลย นี่อันนี้ก็คือสัญลักษณ์พระแม่มารีอุ้มพระเยซูตอนเด็กๆนะอันนี้เป็นโลโก้ประจำของ โรงเรียนที่บิรุซังเรียนตอนประถมด้วยแหละโรงเรียนประถมบิรุซังเองโลโก้เป็นแบบนี้เลย เสร็จจากโบสถ์ Notre Dame de la Garde แล้วนะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะนั่งรถไฟกลับไปที่ รางรถไฟกลับไปที่ ท่าเรือเหมือนเดิมไปเดินเที่ยวในเมืองกันก่อน นี่ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถไฟกำลังลงอยู่ อุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว
วิ่งชัน ชันด้วย เรานั่งคันที่สอง เก้าอี้นั่ง พันคอผมรัก
โอ้ยตรงนี้ลงชันมากเลยคือในวิดีโอมันอาจจะไม่เห็นอะไรเลยว่าชันแต่จริงๆแล้วว่าโคตรชันเลย
ดูรถจอดเอียงตะแคง
ใช่เออเนี่ยดูเขา
นี่ รถเอียง
จอดเอียงมากมึงอย่าบัง กลับมาข้างล่างแล้วเป็นไงคุณนายแม่ข้างบนสนุกไหม สวยเลยแล้วกลับมาสวยงามที่ ชายฝั่งตรงนี้กันต่อก่อนที่ขึ้นรถบัสกลับเรือ หุยเหมือนกลิ่นขนมครกลอยมาเลยอ่ะ ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย อะไรทอดก็ไม่รู้ ตรงนี้เขามีแบบว่าขายอาหารแถวๆนี้ด้วยไหนดูซิเขาขายอะไรกันมั่ง ไหนดูร้านนี้ซิเขาขายอะไรในคนเยอะเยอะเชียว ขายอะไรทอดเนี่ย โอ้ยเดินตรงนี้แบบว่าได้กลิ่นไอทะเลอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ แดดใสๆอากาศร้อนๆกลิ่นไอทะเลโอ้ ช่างโรแมนติกอะไรเช่นนี้
ที่ถึงหอยนะ เดินซื้อดูก่อนนะ
นี่มาเดินตลาดดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มีต้นตะบองเพชรขายด้วย แล้วก็มีพวก ถ้วยชามลำหายเครื่องเซรามิกสวยดี นี่อันนี้ร้านขายสบู่เครื่องหอม หุยกลิ่นหอมกลิ่นหอม สูดเข้าไปเยอะ เป็นแบบนี้ก็มีนะอยู่ในแพ็คๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนร้านนี้ก็ขายพวกเครื่องประดับนะ เดินตลาดดูซิโอ้โหชอบจังเลยชอบมาก มีขายเรือขายรถด้วย ไอ้อันนี้มีมองกะลามากะลอง แบบว่า handmade อ่ะ ก่อนจะกลับมาเจอห้างลาฟาเยเต้เกอร์เมดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักนิดนึง นี่นะข้างๆห้างนะก็จะเป็นแบบว่าหลังคา เหมือนถูกปลิวไปอ่ะปลิวๆอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคิดว่าเหมือนย่านพาหุรัดบ้านเราเลยนะ มีขายของแขกมีขอทานมีขายของริมถนนเยอะหมดเลยนึกว่าเดินอยู่เมืองไทย ถึงเรือเราแล้ว เป็นไงครึ่งวันใน Marseille นะ เดี๋ยวคราวหน้าบิวซังจะพาไปไหนต่อนะติดตามตอนต่อไปเรือจะไปจอดที่ไหนคลิปต่อไปเจอกันที่จุดหมายปลายทางข้างหน้า